ได้เวลาแล้วครับ
โอ้เลยไปตั้งสองนาที หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงพ่อ อธิษฐานได้เลย ตั้งสัจจะอธิษฐาน กำลังจักรพรรดิ ข้างบน ลงมาหลวงปู่แล้วก็ลงมาที่เราอยู่บนหัวเราเนี่ยไม่ไปไหนไม่ใช่คิดง่ายๆหน่อย เวลาจะแผ่ก็อยู่แล้วไง นึกฟับมาเลย บารมีท่านก็ ดึงมาจากโลกเนี่ย บารมีรวมจักรพรรดิบารมีรวมหลวงปู่ ก็ดึงมาผ่านรูปนามเรา แล้วก็ไปตามเป้าหมาย ที่เราต้องการ เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นวิญญาณแล้วแต่ ค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำแล้วมันก็จะ ค่อยๆสัมผัสเอง ถ้าไม่ทำมันจะไม่สัมผัสนะค่อยๆทำ น้อมบารมีท่าน ผ่านมาที่เราเนี่ย เราก็กำหนดไปโลกธาตุเนี่ย กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดนะ สวดจักรพรรดิพร้อมกับเราทั้งหลายทั่วโลกซึ่งมีรูปและนามนะ สวดสบายๆนะ พุทธังชีวิตังเม ปูเช มิ ธัม
มังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปู เช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทา มิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริยะคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาภัมมาจาริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสา วาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรย มัชฌะปมา ทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมา นิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิ มานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ สี เลนะสุขติงยันติ สี เลนะโภคสัมปทา สี เล นะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกะโรมิ ธัมมังอาราธนานังกะโรมิ สังฆังอาราธนานังกะโรมิ นะ โม โพธิสัตโต อา คันติมายาอิติภะคะวา นะ โม โพธิสัตโต อา คันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อา คันติมายาอิติภะคะวา นะ โม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โท โส โม หะจิตเต นะ พุทธัสสมิงปาปะกะโต มายา ขมัตถเม กา ตังโท สังสัพพะปาปังวินาศสันตุ โย โท โส โม หะจิตเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาขมัตถเม กา ตังโท สังสัพพะปาปังวินาศสันตุ โย โท โส โม หะจิตเต นะ สังฆสมิงปาปะกะโต มายา ขมัตถเม กา ตังโพ สังสัพพะปาปังวินาศสันตุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร RATTANA ญาณม ณีนพรัตน์ ศรีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา หัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ